วันนี้เพื่อนข้างบ้านเจ๊หมูเอาเมล็ดมะม่วงมาฝากค่ะ สามีเจ๊หมูก็นึกเมนูขึ้นมาได้หรอกนางจะทำไก่ผัดเม็ดมะม่วงให้เจ๊หมูทาน ไก่นุ่มๆกลมกล่อมเอาไปแบ่งเพื่อนบ้านเนี่ยติดอกติดใจกันทุกบ้านเลยค่ะ รอไม่ไหวละ เราไปดูนางทำอาหารที่ครัวกัน เริ่มจากนำหัวหอมที่ปลอกเปลือกแล้วก็ตัดขั้วออกแล้วมาผ่าแบ่งเป็นสองซีก แล้วก็ค่อยๆแบ่งแต่ละซีกให้เป็นสี่ส่วนค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อน จากนั้นนำพริกหวานมาหั่นแบ่งออกเป็นซีกๆแบบนี้เลยค่ะ กะขนาดให้พอดีกัน ให้เท่าๆกันนะ เว้นตรงกลางไว้ค่ะส่วนที่เป็นเมล็ด และก็ค่อยผ่าแบ่งให้เป็นชิ้นๆขนาดพอดีคำ ไม่ใหญ่จนเกินไป และก็ไม่เล็กจนเกินไปค่ะ อย่าลืมหั่นตรงบริเวณปลายทั้งสองด้านออกด้วยนะคะทุกคน ค่อยๆผ่าเหมือนกันให้ครบทุกสีเลยนะ ถ้ามีเมล็ดติดมาเยอะพอประมาณ เราสามารถใช้มีดเนี่ยหั่นออกได้เลยนะคะทุกคน พริกหวานหรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าพริกระฆังเนี่ย เป็นพริกที่มีรสชาติหวานไม่เผ็ด เด็กทานได้ผู้ใหญ่ก็ทานดีนะคะ แถมสารพัดประโยชน์เลยค่ะ ทั้งสามารถช่วยลดความเสี่ยงจากการเกิดโรคมะเร็ง โรคหลอดเลือดและก็โรคต้อกระจกค่ะ สามีเจ๊หมูก็เลยใช้ไปเลยค่ะสามสีแดงเหลืองเขียวไปเลยค่ะ เพื่อสีสันที่สวยงามและก็น่ารับประทานมากขึ้น ต่อมาค่ะนำสันในไก่มาค่อยๆหั่นแบ่งให้เป็นชิ้นขนาดพอดีคำ หรือใครอยากจะใช้เนื้อไก่ส่วนไหนก็เลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะ เสร็จแล้วก็นำไปใส่ชาม จากนั้นปรุงรสด้วยน้ำมันงา เกลือ ค่อยๆขยำให้เครื่องปรุงละลายผสมเข้ากับเนื้อไก่ จากนั้นเติมแป้งทอดกรอบลงไป แล้วก็ค่อยๆขยำต่อเลยค่ะ ให้แป้งเคลือบทั่วตัวไก่ของเรา ต่อไปค่ะ เทน้ำมันลงไปในกระทะ ตามด้วยเม็ดมะม่วงค่ะใส่ลงไปได้เลยคอยคนให้ทั่วทั้งกระทะเลยนะคะ เพื่อให้เม็ดมะม่วงของเราสุกทั่วกันทั้งหมด เมื่อได้ที่แล้วก็ตักขึ้นมาพักให้สะเด็ดน้ำมัน จากนั้นใส่ไก่ที่เราได้เตรียมไว้ลงไปในน้ำมันเดิมได้เลยค่ะ ค่อยๆวางให้กระจายทั่วๆกระทะ ทอดไปเรื่อยๆจนไก่ของเราเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองทอง ให้น่ากินแบบนี้เลยนะ ได้ที่แล้วก็ตักขึ้นมาพักให้สะเด็ดน้ำมัน เรียบร้อยแล้วเราไปเริ่มผัดกันเลยค่ะ ตั้งกระทะตามด้วยน้ำมันค่ะเทลงไป ตามด้วยกระเทียมค่ะที่เราได้เตรียมไว้ ผัดเล็กน้อยให้มีกลิ่นหอม จากนั้นใส่ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรส น้ำตาลทราย และก็ซอสมะเขือเทศค่ะเทลงไปได้เลย จากนั้นคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ก็จะได้ซอสที่มีความเข้มข้นแบบนี้ ต่อไปใส่ไก่ทอดลงไปค่ะ คนคลุกเคล้าให้ซอสเคลือบทั่วตัวไก่ของเรา แล้วก็ค่อยๆใส่พริกหวานตามด้วยหัวหอม เม็ดมะม่วง คนคลุกเคล้าให้ทุกอย่างในกระทะผสมรวมกันดีเลยนะ ปิดท้ายด้วยต้นหอม อันนี้ที่เราหั่นไว้ค่ะ ใส่ลงไปได้เลย คนผสมคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบ ผัดไปเรื่อยๆจนได้ที่ แล้วก็ยกกระทะขึ้นเตรียมไปตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ คราวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กับเมนูไก่ผัดเม็ดมะม่วง ไก่และก็เม็ดมะม่วงที่ทอดกรอบๆผัดกับซอสเข้มข้น สีสันหน้าตาน่ารับประทานมาก รสชาติอร่อยกลมกล่อมมากเลยค่ะทุกคน ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวนผัดไทยและขนมจีนหมูหิวทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอดหมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ